โรงเรียนดงบังพิสัยนวการนุสรณ์ ตั้งอยู่เยื้องถนนสายวาปีปทุม พยัคฆภูมิพิสัย ณ ตำบลดงบัง อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม เดิมเป็นสาขาของโรงเรียนนาดูนประชาสรรค์ โดยได้รับอนุมัติให้จัดตั้งเป็นสาขาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยใช้ศูนย์พัฒนาตำบลดงบัง เป็นสถานที่เรียนชั่วคราว ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้รับอนุมัติจากกรมสามัญศึกษา ให้จัดตั้งเป็นโรงเรียนเอกเทศ โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนดงบังพิสัยนวการนุสรณ์ ซึ่งหลวงพ่อพระครูพิสัยนวการ อดีตเจ้าคณะอำเภอนาดูน วัดดงบังโพธาราม ได้กรุณาให้ใช้ชื่อของท่าน เป็นชื่อโรงเรียน และรับเป็นองค์อุปถัมภ์โรงเรียน ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบแปด คน มีบุคลากรรวมทั้งสิ้น ยี่สิบหก คน โดยแบ่งเป็นคณะผู้บริหารหนึ่งคน ประกอบด้วย นายโชคชัยแสงสว่าง ผู้อำนวยการสถานศึกษา ข้าราชการครู สิบแปด คน พนักงานราชการ หนึ่งคน ลูกจ้างประจำ สองคน ลูกจ้างชั่วคราว สี่คน ปรัชญาของโรงเรียนคือ สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีคือผู้เจริญ วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ สร้างเสริมทุนมนุษย์ สู่การมีงานทำ บนพื้นฐานการมีส่วนร่วมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งโรงเรียนดงบังพิสัยนวการนุสรณ์ มีแนวคิดในการบริหารงาน และขับเคลื่อนนโยบาย ภายใต้โมเดลที่ชื่อว่า ดี บี พี เอส ยกกำลังสองโมเดล จากการบริหารงานและขับเคลื่อนนโยบายภายใต้ ดี บี พี เอส ยกกำลังสองโมเดล โรงเรียนดงบังพิสัยนวการนุสรณ์ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม และการเรียนการสอนที่หลากหลาย ซึ่งสอดคล้องกับจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามหาสารคาม อีกทั้งยังสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายจุดเน้น สพท เนื่องจากโรงเรียนดงบังพิสัยนวการนุสรณ์ เน้นแนวทางการจัดการเรียนการสอนแบบ Best Practice วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ และเน้นแนวคิดที่ว่าการเรียนรู้สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา ทางโรงเรียนจึงส่งเสริมให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ทั้งทักษะในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คือการประดิษฐ์หุ่นยนต์ และทักษะในด้านการงานอาชีพ คือการทำอาหาร ซึ่งกระบวนการการจัดการเรียนการสอนดังกล่าว จะทำให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนทักษะของตนเอง และยังได้ฝึกความรับผิดชอบ ฝึกคุณธรรมในการทำงาน ตลอดจนสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ เพื่อจำหน่ายเป็นรายได้ระหว่างเรียน และเผยแพร่ผลงานสู่ระดับจังหวัด และนานาชาติต่อไป ทางโรงเรียนได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับวัฒนธรรมท้องถิ่นอีสาน จึงได้จัดตั้งคณะเพชรอีสาน ซึ่งเป็นคณะหนังประโมไทย หรือที่คนอีสานเรียกว่าหนังบอกตื้อ ซึ่งเป็นศิลปะที่นำเอาการเล่นเงามาประยุกต์ และแสดงโดยเยาวชนจากโรงเรียนดงบังพิสัยนวการนุสรณ์ กลุ่มเยาวชนคณะเพชรอีสานนั้น ได้สืบสานตำนานหนังประโมไทย โดยการนำฮูปแต้มจากสิมวัดโพธาราม ซึ่งเป็นตำนานเรื่องสินไซมาบอกเล่าผ่านหนังประโมไทย นับว่าเป็นการสืบสานผ่านการบูรณาการการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนเกิดความภาคภูมิใจในศิลปะ และวัฒนธรรมท้องถิ่นของตน นอกจากนั้น ทางโรงเรียนยังมีหนังหมอลำหุ่นกระติบ คณะเด็กเทวดา ซึ่งทั้งสองกิจกรรมถือเป็นการสร้างและส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ฝึกคิด จินตนาการ ฝึกการทำงานร่วมกันเป็นทีม และสามารถแก้ไขปัญหา เผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆได้ดี นอกจากนั้นทางโรงเรียนยังได้ขยายผลให้คณะเพชรอีสานและคณะเด็กเทวดาออกเผยแพร่สู่สายตาสาธารณชน ไม่ว่าจะเป็นการแสดงในระดับจังหวัด ระดับประเทศ อาทิเช่น การแสดงหนังประโมไทยในงานเทศกาลหุ่นโลก การแสดงหุ่นกระติบข้าวในมหกรรมหุ่นกระติบข้าวและหุ่นฟางครั้งที่สอง ภายในงานบุญเบิกฟ้าและกาชาดจังหวัดมหาสารคาม นอกจากนั้น โรงเรียนดงบังพิสัยนวการนุสรณ์ได้เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม โดยทางโรงเรียนเข้าร่วมการแข่งขันรวมทั้งสิ้น สามสิบแปด รายการ สรุปผลการแข่งขันได้ดังนี้ รางวัลที่ได้รับ ได้แก่ รางวัลชนะเลิศ สี่ รางวัล รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง เจ็ด รางวัล รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง สอง รางวัล รวม สิบสาม รางวัล รางวัลโรงเรียน ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ ในด้านการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการการเรียนรู้ของผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณธรรม สพทระดับสามดาว ภายใต้กิจกรรม โรงเรียนดีต้องมีที่ยืน ได้รับรางวัลโรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติ ด้านการมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลผู้บริหาร นายโชคชัยแสงสว่าง ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน การประเมินคัดเลือกผู้มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพท โอเบกอวอร์ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลครูและบุคลากร นายสมพรเหล่าทองสาร ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน การประเมินคัดเลือกผู้ที่มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพท โอเบกอวอร์ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าที่ร้อยตรีหญิงนริศราภูนิคม ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ด้านบริหารจัดการ การประเมินคัดเลือกผู้มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพท โอเบกอวอร์ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ หนึ่งหมื่น ครุชนคนคุณธรรม สำหรับครูผู้สอน ระดับดีเยี่ยม ภายใต้โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพท นางสาวิตรีบุรี ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ด้านวิชาการ การประเมินคัดเลือกผู้มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพท โอเบกอวอร์ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก นางสุนิสาเสวยราช ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ หนึ่งหมื่น คุรุชนคนคุณธรรม สำหรับครูผู้สอน ระดับดีเยี่ยม ภายใต้โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท นางสาวทิพวรรณอินดี ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ หนึ่งหมื่น คุรุชนคนคุณธรรม สำหรับครูผู้สอน ระดับดีเยี่ยม ภายใต้โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท รางวัลนักเรียน รางวัลจากการเข้าร่วมการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันทำอาหาร น้ำพริก ผักสด เครื่องเคียง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันการวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ทางโรงเรียนดงบังพิสัยนวการนุสรณ์ เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า การศึกษาต้องเริ่มต้นด้วยความสำคัญของนักเรียน และจบลงด้วยความสำคัญของนักเรียน ทางโรงเรียนจึงมุ่งเน้นการจัดการศึกษาและกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ และสามารถเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม มีศักยภาพ ทั้งในด้านวิชาการ ดนตรี กีฬา และอาชีพ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป